สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวฟลายชีทนะครับ ขนาด 4.5 คูณ 5 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกางให้ดูว่า กางแล้วเป็นยังไงบ้าง รุ่นนี้ก็จะเป็น ฟลายชีทที่ เป็นผ้า ripstop นะครับ ก็คือกัน ทั้งน้ำ ฝนแล้วก็ กัน UV ด้วย เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ลองดู ดับแรกก็ กางขนาดผ้าดูก่อนนะ ผมจะใช้เสาทั้งหมด4เสานะครับวันนี้ ก็อันดับแรกก็ ต้อง ขึงเชือก ยึดเสาหลักก่อนนะครับ แต่ผมต้องหาสมอบกก่อน เสาหลักก็ต้องยึด เชือก2เส้นนะครับ ใช้สมอบก2ตัว ก็จากจุด ตรงนี้ก็เอียงมุม 45 องศาครับ 929 ครับ ตอกได้เลย นี่ครับ 1 2 ตอก รู้สึกว่าตรงนี้จะเจอดินแข็งแล้วนะ นี่หินหรือเปล่า ลองขยับเลย โอเค เรามายึดเสาหลัง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ ใช้ สองเสาหนึ่งสอง ครับ <coughs> ก็ลงสมอบกทั้งสอง เสาละสองจุดแล้วครับก็ โอเค ได้ละ แล้วก็คล้องได้เลย ถ้าตั้งเสาสองต้น แรกได้ก็สบายแล้วครับที่เหลือ นี่ครับก็ พอเราได้ ขึ้น รั้งเชือกให้ตึงเสาสองต้นแรกแล้วก็ทีนี้ก็ผมจะใส่เสากลางนะครับ เสากลางก็เหมือนกัน ส่วนเสากลางนะครับ เวลาเราเอาเชือกคล้องเนี่ย มี แนะนำเวลากันไม่ให้เสามันหลุดก็มัด สักหนึ่งทบก่อนก็ได้ครับ มัดเสร็จแล้วก็เว้นระยะจากตรงนี้ประมาณสัก 10-15 เซนก็ได้ครับแล้วค่อยคล้องเชือก เพื่อป้องกันเวลาเผื่อคนเดิน เตะเสาเต็นท์เรา นี่แล้วก็ ล้างไปก่อนเดี๋ยวค่อยดึง ทีนี้ก็ เดี๋ยวเหลืออีกฝั่งหนึ่ง ทำไปก่อน ทำเหมือนกันครับสองข้าง โอ้ จากที่เราตั้งเสากลางเรียบร้อยแล้วเราก็จะเหลือ อีก4มุมนะครับของฟลายชีทเราก็ใช้ แนะนำอีกอย่างนึงครับเข้าดูใกล้ๆนะ ก็คือตัวนี้ครับ ผมใช้เป็นตัว carabiner นะครับ คล้องกับหูฟลายชีทเลยโดยที่เราไม่ต้องเอาเชือกมามัดนะครับมันก็จะประหยัดเวลาในการ ยึด ฟลายชีทเรานะฮะโอเค มาแล้วก็ยึดได้เลย วันนี้สภาพลมก็ ค่อนข้างจะ มีลมนิดนึงนะครับ ก็วัดเอาได้เลย เดี๋ยวมัดเชือกก่อน ร้อย เชือกผมยาวไปหน่อยก็เลยต้อง ตอกไกลหน่อยครับ ก็ได้ละ ทีนี้เราก็จัด หลังจากเราตอกทั้งหมด ยึดเชือกทั้งหมดเราก็ ดู แต่งพวก ขาเต็นท์ต่างๆตามจุด โอเค นี่ครับ ทีนี้เราก็ หลังจาก โหขอนั่งดูวิวหน่อยครับ ยอด ก็ใช้เวลากางไว้ทั้งหมดประมาณ 20 นาทีได้ครับ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูพวก เนี่ยครับ อันนี้เป็นฟลายชีทที่ผมสั่งมาจาก ในเพจของฟลายชีทไทยนะครับ งานเย็บเขาก็ สังเกตดูนี่ครับตามตะเข็บ จะมีตัว ซีลที่กันน้ำนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ นี่ครับลองดูข้างใน ก็ยืนด้านในแล้วก็ รู้สึกว่า กันแดดได้ดีครับแล้วก็ไม่ค่อยมีไอร้อนเข้ามา จาก ไอร้อนจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็คือเย็นสบายเลยฮะเนี่ยมีลมด้วยวันนี้ โอเคเลย นี่ครับหลังจากกาง ฟลายชีท เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ ฟลายชีทขนาด 4.5 x 5 นะครับ ครับก็หลังจากที่ผมกางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีแค่นี้นะฮะ กางเสร็จแล้วก็ สบายพร้อมแคมปิ้งได้เลยครับ2 วัน 3 วันแล้วแต่ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์เพจ กดไลค์ช่องแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ผมเป็นมือใหม่ฮะมีอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ